โอเคนะครับผมตรงนี้เนี่ยคือยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน 500 บาทนะครับผมเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะมีเงินฟรี True Money Wallet แบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการทำเงินฟรี True Money Wallet จำนวน 500 บาทล่าสุดที่ได้รับเงินมาเลยนะครับผมตรงนี้ทำฟรีไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนสักบาทเดียวนะครับใครที่สนใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับสำหรับแอปที่ผมได้ทำเงินมาล่าสุดนะครับจำนวน 500 บาทนะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Step Go นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับให้เราเข้ามาค้นหาชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งลงในเครื่องได้เลยหากเราค้นหาแล้วนะครับไม่เจอแอปแบบนี้ไม่มีแอปขึ้นมานะครับให้เรานะครับกดลิงก์ดาวน์โหลดนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับโอเคนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของบันทึกการถอนเงินหรือว่าประวัติการถอนเงินนั่นเองนะครับจำนวน 500 บาทที่ผมได้ทำการถอนไปเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 16 เดือน 3 2023 เวลา 2 ทุ่ม 54 นาทีนะครับที่ผมได้ลงรีวิวการถอนเงินไปเมื่อวานนี้นะครับถอนเงินไปเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นนะครับเงินเข้าที่บัญชี True Money Wallet เลยนะครับผมแอปนี้ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมใครที่อยากจะลองเล่นเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดมาลองเล่นกันได้ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับมีให้ด้านล่างตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมก็จะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของแอป Step Go นะครับต่อมานะครับผมเรามาดูที่เมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมด 3 เมนูนะครับมีหน้าหลักรายงานและก็ของฉันนะครับสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกแล้วยังไม่ได้รับในส่วนของคะแนนเริ่มต้นนะครับสามารถมากดตรงนี้ได้นะครับคำว่ากรอกรหัสเชิญกดเข้าไปได้เลยการกรอกรหัสเชิญตรงนี้นะครับผมถ้ามี ID ของเพื่อนนะครับแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยการกรอก ID ตรงนี้นะครับกรอกได้เพียงแค่ 1 ครั้งนะครับจำนวน 5,000 เหรียญทองนะครับสามารถรับฟรีได้เลยนะครับถ้าคุณยังไม่มีรหัสโค้ดของใครนะครับก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมมีรหัสโค้ดไว้ให้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ245284 จะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับตรงนี้ผมไม่ได้บังคับนะครับตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับผมต่อมานะครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการเล่นนะครับสำหรับคนที่เคยติดตามนะครับในส่วนของงานฟรี ชาแนลอยู่แล้วเนี่ยน่าจะพอเข้าใจวิธีการเล่นของแอป Step Go ไปบ้างแล้วนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะอธิบายแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่ารูปแบบการใช้งานเหมือนเดิมนะครับใครที่ดูตั้งแต่คลิปแรกเนี่ยก็น่าจะใช้งานกันเป็นแล้วนะครับแอปนี้เนี่ยเป็นแอปเล่นฟรี ดาวน์โหลดฟรี สมัครฟรี ไม่ต้องเติมเงิน ลงทุนสักบาทเดียว ไม่มีการเสียเงินแน่นอน 100% นะครับขั้นตอนการเล่นนะครับก็คือเราจะต้องหาในส่วนของเพชรและก็จำนวนเหรียญทองตรงนี้ เพื่อที่จะนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet วิธีการหาคะแนนนะครับจะอยู่ที่เมนูแรกเลยนะครับก็คือหน้าหลักตรงนี้เมนูแรกนะครับผมด้านบนซ้ายมือจะเป็นระบบของการเช็คอินนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนในแต่ละวันนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานเนาะเหรียญทองนะครับที่ขึ้นด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับผมซ้ายและก็ขวามือตรงนี้เราสามารถกดเก็บคะแนนฟรีได้เลยนะครับต่อมานะครับผมตรงนี้นะครับ84 ก้าวนะครับในการเดินนะครับเราจะนั่งอยู่กับที่หรือว่าจะเดินก็ได้นะครับเพียงแค่เราเปิดเน็ตเปิดแอปนะครับนี้นั่งอยู่กับที่แล้วก็เขย่ามือถือเพียงเล็กน้อยนะครับผมจำนวนก้าวตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นตามจำนวนที่เราเขย่าไปนะครับไม่ต้องเขย่าแรงนะครับผมเอาแค่พอประมาณนะครับผมแค่มือถือให้มันขยับพอนะครับถ้ามันขึ้นจำนวนตรงนี้แล้วนะครับเราสามารถกดแลกเหรียญทองตรงนี้ได้การกดแลกเหรียญทองตรงนี้นะครับมันก็จะรวมขึ้นมาอยู่ที่บนตรงนี้เพื่อที่จะนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมชวนเพื่อนมาสร้างรายได้นะครับตรงนี้เราสามารถกดชวนเพื่อนต่อได้ซึ่งการเชิญเพื่อนเนี่ยก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับในการเชิญเพื่อนตรงนี้ไม่ได้บังคับนะครับอยู่ที่เราเองว่าเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญการเชิญเพื่อนเป็นช่องทางที่ได้รับคะแนนเร็วที่สุดและก็เยอะที่สุดแล้วนะครับก็สามารถไปเชิญเพื่อนได้เลยทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นการทำภารกิจต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นการหมุนวงล้อนำโชคนะครับบัตรขูดลุ้นโชคแล้วก็ซุปเปอร์สล็อตนะดาวน์โหลดแอปนะครับดูโฆษณากดโฆษณารับเหรียญนะครับแล้วก็รางวัลจากการเดินนะครับกาชาปองนะครับสมบัติลึกลับเนาะจับรางวัล10 ครั้งบัตรขูด20 ครั้งเล่นสล็อต10 ครั้งสมบัติลึกลับ9 ครั้งนะครับสุ่มกาชาปองเล่นเกมเช็คอินแล้วก็เชิญเพื่อนนะครับอันนี้คือเมนูการทำภารกิจเมนูที่2นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการจัดอันดับนะครับในส่วนของการเดินแต่ละวันของเราเนาะว่าเราเดินไปกี่กิโลกี่ก้าวกี่ครั้งนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูวันนี้แล้วก็การเดินตรงนี้อันนี้จะเป็นแบบรายเดือนให้เราดูในแต่ละเดือนนะครับจัดอันดับนะครับก็คือเป็น top เนาะของเราแล้วก็โดยรวมทั้งหมดนะครับต่อมานะครับของฉันตรงนี้เมนูที่3ในเรื่องของการถอนเงินสำหรับการถอนเงินเนี่ยเป็นการถอนเงินเข้าที่ True Money Wallet แล้วก็ PayPal มี2ช่องทางให้เลือกการถอนเงิน True Money Wallet นะครับเริ่มต้นที่10 บาทนะครับเราจะต้องมีเหรียญทองอยู่ที่ 120,000 เหรียญทองแล้วก็300เพชรตรงนี้ไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้การถอนเงินสูงสุดอยู่ที่500 บาทนะครับผมได้ทำการถอนไปเมื่อวานนี้นะครับผมจำนวน6ล้านเหรียญทองนะครับบวก600เพชรกรอกเบอร์ Wallet นะครับก็สามารถรับเงินฟรีเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับซึ่งการถอนเงินเนี่ยไม่เกิน7วันเงินเข้าที่ True Money Wallet แน่นอนนะครับสำหรับ PayPal นะครับในการถอนเงินเนี่ยเริ่มที่10 ดอลลาร์นะครับสูงสุดที่20 ดอลลาร์เนาะผมแนะนำเป็น True Money Wallet จะดีที่สุดนะครับในส่วนของ PayPal เนี่ยผมไม่เคยถอนนะผมจะถอนแค่ True Money Wallet จะดีที่สุดนะครับแอปนี้เนี่ยก็ถอนมาหลายบาทแล้วนะครับ500 200 500เรียงลงมาเลยนะครับอันนี้เป็นประวัติการถอนเงินทั้งหมดที่ได้รับมาแล้วนะครับผมก็ทำเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆนะครับผมถ้าหากว่าเราอยากจะถอนเงินวันละ 100 200 หรือว่า 500 บาทต่อวันเนี่ยเราจะต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนด้วยนั่นเอง หากคุณไม่เชิญเพื่อนเลย 1 วัน คุณไม่สามารถทำเงินได้ถึง 100 บาทแน่นอนนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยเป็นช่องทางที่ได้เงินเร็วที่สุด แล้วก็ได้เยอะที่สุดนะครับถ้าหากว่าคุณอยากจะแนะนำเพื่อนเนี่ยก็สามารถไปแนะนำได้เลย คนที่เราไม่รู้จักก็ได้นะครับทุกช่องทางอยู่ที่การนำเสนอแล้วก็การแนะนำของเพื่อนๆเลยนะครับว่าจะแนะนำด้วยวิธีไหนช่องทางไหนให้คนเข้าใจวิธีการทำเงินจาก Step Go ต้องทำอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวแฟนเพจกลุ่มงานออนไลน์ หรือว่าจะโพสต์ลง Twitter ก็ได้นะครับหรือใครมีเทคนิคการทำคลิปวิดีโอนะครับลงใน YouTube ลงใน TikTok ลงในแฟนเพจก็สามารถไปทำกันได้ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอป Step Go สำหรับแอป Step Go เนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับรับล่าสุดนะครับวันที่ 17 มีนานะครับเดือนนี้เลยนะครับในคลิปนี้เป็นการอัปเดตล่าสุดในการถอนเงินนะครับสำหรับใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นได้ปกติเหมือนเดิม ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้ ถ้าคุณชอบการหาเงินฟรี True Money Wallet หรือว่าสกุลเงินคริปโต หรือว่าช่องทางอื่นๆเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ